Social phobia หรืออาการกลัวสังคม คนที่มี อาการเหล่านี้จะไม่กล้าพบผู้คน ไม่กล้าเดินห้าง ไม่กล้าไป ที่ทำงาน ไม่กล้าไปเรียนหนังสือ พบคนแปลกหน้าก็ไม่ได้ จะหัวใจเต้นแรงผิดปกติ มือสั่นปากสั่น เหงื่อออก ท้องเสีย นะไม่กล้าสู้หน้าผู้คนนะคนพวกนี้เป็นแล้วก็ทรมานมาก การกล่อมเกลาจิตใต้สำนึก สามารถช่วยท่านได้ อย่าปล่อยให้เป็นเนิ่นนานเลยครับ